หัวข้อนี้จะดูต่อนะครับ ก็คือ ในหัวข้อที่ผ่านมานี่เรา กำหนด Macro ไว้ที่ปุ่มนะครับกำหนด Macro ไว้ที่ตรง Quick Access Toolbar หัวข้อนี้จะมาดูว่าต้องการกำหนด Macro ไว้ที่แท็บตรงนี้ตรงแท็บ Ribbon ตัวนี้นะครับ เราก็ง่ายๆเลยก็คือไปคลิกที่ตรง ขวามือนะเมาส์ปุ่มขวามือที่ตรงบริเวณแท็บตัวนี้นะครับ แท็บไหนแท็บหนึ่งก็ได้ แล้วก็ไปเลือกบอกว่า Customize the Ribbon นะฮะก็จะเข้ามาที่ตรง หน้าตาตรงนี้นะหน้าตาตรงนี้เราจะสามารถที่เข้ามาดูอีกวิธีหนึ่งก็ได้ก็คือไปคลิกที่ตรงนี้ File แล้วก็ Option แล้วก็ Custom Ribbon ก็ได้นะครับ แต่เข้าจากเมื่อกี้เนี่ยจะง่ายกว่า พอเราเข้ามาที่ตรงนี้แล้วนี่นะฮะ เราบอกว่า เราต้องการที่จะสร้างแท็บอันใหม่ขึ้นมา ก็ไปบอกว่า new tab สมมติว่าเราอยู่ที่ตรง developer ตรงนี้ เราบอก new tab ก็จะสร้าง new tab ตัวนี้โชว์ขึ้นมา ทีนี้ตัว new tab ตัวนี้เนี่ย เราก็ไปคลิกที่ตรงนี้นะฮะ บอกว่า rename rename เราจะตั้งชื่อบอกว่าเป็น ซี ไอ เอส Macro นะครับ ซี ไอ เอส Macro เสร็จแล้วเราก็จะเอา Macro มาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือไปคลิก โชว์ Macro ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกตัวนี้ แล้วไปเลือก add ก็บอกว่า command can only be added to custom group อ่าโอเค close ไป custom group ก็คือเข้าไปที่นี้ group นะไปคลิกตรงนี้แล้วก็ไปเลือก add ใหม่ เห็นไหม ก็จะเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อกี้เราไปเลือกตัวแท็บมันไป เอา Macro ไปใส่ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องมาเลือก group ตัวนี้ ทีนี้ตัว group ตัวนี้เนี่ย เราต้องการ rename ไหม rename ก็คือไปกำหนด หน้าตาของ ปุ่มตัวนี้นะ แล้วก็กำหนดข้อความนะ type เว้นวรรค text แล้วก็โอเคนะฮะ แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่ง นะก็จะโชว์ขึ้นมาบอกว่า ซี เอส macro นะครับ ลองรันดูซิว่ามันยัง work อยู่หรือเปล่า ก็ไปคลิกตัวนี้ ก็จะมีบอกว่า type text ไปคลิก เห็นไหมฮะ ก็จะรัน Macro ตัวนี้ได้ ถ้าต้องการยกเลิกนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆ ก็คือคลิกขวามือที่ตรงแท็บ แท็บใดแท็บหนึ่งก็ได้ Customize the ribbon นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรง แท็บที่เรากำหนด แล้วก็บอกว่า remove remove ก็จะหายไปแล้ว แล้วก็โอเค เห็นไหมฮะ หายไปละ นะฮะ เดี๋ยวลองทำดูสิครับ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเรามี Macro อยู่หลายๆชุดก็สร้างแท็บขึ้นมา แล้วก็สร้าง Macro ไปไว้ในแต่ละอันแต่ละอันนะฮะ อันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการเซฟไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายๆของอตัว Macro ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสร้างปุ่มสร้างที่ให้มันอยู่นะครับ เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปก็จะไปดูว่าเราจะสามารถที่เข้าไปดูชุดคำสั่งตัวนี้ได้อย่างไรบ้างนะฮะ